เป็นเรื่องที่ตลกจริงๆนะ ฮะ โอ้ มีคนมากดกริ่งที่ประตู แปลกจังเลยอ่ะ ไม่เห็นมีใคร แต่ว่ามีของขวัญที่ประตูอยู่ ว้าว ไปเปิดกันเถอะ เอาสิ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ มีคนให้เค้กสกิทเทิลที่เป็นสีแดงก้อนใหญ่กับเรา โชคดีจัง ลุยเลยจูลี่ อร่อย อ๋ออะไรกันเนี่ย ดูเหมือนว่าเราหลุดเข้ามาใน challenge มานับกัน และฉันก็ชนะ ฮะ หมายความว่าฉันได้เป็นคนแรก โอ้แม่จ๋า มันคืองู น่ากลัว แต่ว่าต้องตรวจสอบว่ามันคือของจริงหรือเปล่า
Oh, man!
โอ้ แปลกจัง งูตัวนี้ มีกลิ่นหอมๆ เหมือนทำมาจากเยลลี่ แต่ยังไงฉันก็ยังรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ ต้องลอง โอ้แม่จ๋า มันคือเยลลี่จริงๆ แต่ก็อร่อยมากด้วย
Cool.
เจ๋ง โอเคไหมอะอะไรกันเนี่ย บริตนี่กินงู เป็นภาพที่น่าขนลุกจริงๆ สุดยอด ตอนนี้ถึงตาเธอแล้วจูลี่ ฉันมีแค่ปุ่มเองเหรอ ดูน่าสงสัยและก็แปลกมาก เอาล่ะ มาดูกันว่ามีอะไรรอฉันอยู่ โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย สวัสดีคุณผู้หญิง เรามีของขวัญที่ไม่น่ายินดีให้พวกคุณ ในกระเป๋านี้มีลูกกวาดที่เปรี้ยวที่สุดในโลก และมันคือรสชาติของระเบิดนิวเคลียร์
Thanks.
ขอบคุณ ห้ามจับ ต้องป้องกันไว้ โอ้แม่จ๋าอะไรกันเนี่ย สามารถจับได้ด้วยถุงมือเท่านั้น แล้วเจอกันถ้ารอด เฮ้ย มือฉันสั่นไปหมดแล้ว แต่ฉันยังไม่อยากตาย เพราะงั้นต้องสวมถุงมือไว้ดีกว่า ขอให้ฉันโชคดีนะ มันไม่ง่ายเลย หยิบขึ้นมา เอาลูกอมดูไม่เป็นอันตรายเท่าไหร่ แต่บอกได้เลยว่ามันเปรี้ยวสุดๆ โอ้ยบิดเบี้ยวไปหมดแล้ว ฮะ มันทำให้เธอเป็นแบบนั้นฉันก็อยากลองเหมือนกัน โอ้ยหมดฤทธิ์แล้ว เอาไม่นะ ลูกอมล่ะ บริตนี่ทำอะไร โอ้ฉันไม่เคยกินลูกอมที่อร่อยและก็เปรี้ยวขนาดนี้มาก่อนเลย ฮะอ๋อเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ โอ้ต้องรีบสวมแว่นตาแล้ว ก่อนที่แสงจ้าทำให้เราตาบอด บริตนี่เป็นอะไรไหม ฉันคิดว่าฉันไม่เป็นไรนะ โอ๊ย จูลี่ หน้าเธอไหม้ไปหมดแล้ว โทษทีนะ ฮะ ตลกจังเลย เธอเริ่มได้เลย ว้าวฉันได้ขนมกับจระเข้สุดยอด มันมีฟันแหลมคม เจ๋ง โอ้ย มันกัดจมูกฉันนะปล่อยฉันนะไอ้วายร้าย นึกออกไปไม่ได้อะ จูลี่ช่วยฉันด้วยสิ มานี่มา ไม่นะจมูกฉัน เฮ้ยจมูกฉันไม่เป็นไร ขอบคุณนะจูลี่
Thanks.
ว้าวอีกด้านมีลูกกวาด อร่อยจังเลย ทีนี้ดูสิว่าเธอได้อะไร โอ้ว้าวต้องอย่างนี้สิเจ๋ง โอ้ ฮะจับได้แล้วนี่อย่าทำให้ใส่เสียนะฉันต้องลองเป็นคนแรก เจ๋ง ว้าวมันอร่อยจังเลยอะ ฉันรู้สึกได้ สดชื่น สุดยอด เหมือนมีดอกไม้ไฟอยู่ในหัวเจ๋ง จริงเหรอ เธออยากลองงั้นเหรอ เอาสิ ว้าว น่ากินจัง สุดยอดไปเลย3 2 1เปิดเลย ฉันได้เยลลี่รูปปากส่วนฉันได้เยลลี่ลูกตานี่มันเจ๋งสุดๆบริตนี่ดูสิตลกไหมฮะ แทนแทน ฮะขำมากเลยอะโอ้ ดูนั่นสินกยักษ์ ในขณะที่จูลี่ไม่มองฉันจะขโมยเยลลี่ของเธอมาแล้วก็แกล้งเธอ กุ๊กกุ๊กกู ฮะดูหน้าเธอสิหน้าบานเลยตลกเป็นบ้าบริตนี่ แต่ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะลองเยลลี่ของฉัน อร่อยจังเลย ฮะดูนี่สิมีน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่อยู่ข้างในด้วย ว้าวนี่มันวิเศษจริงๆยังมีเหลืออีกด้วยสุดยอด เจ๋งตาเธอแล้วบริตนี่ในที่สุด ฉันไม่เคยลองเยลลี่ลูกปากมาก่อน รสชาติมันสุดยอดมาก ฉันคิดถูก อร่อยจัง เจ๋งมากตีมือกันหน่อยเพื่อน เธอพร้อมไหมมาเปิดพร้อมกันนะ ว้าวแฟนต้ารสสตรอเบอรี่เจ๋ง ส่วนฉันได้ปลาน่าสนใจเธอเริ่มก่อนนะ เอาเลย
Okay.
เราไม่ไหวแล้วที่จะลองแฟนต้ากลิ่นหอมหวาน นี่คือเครื่องดื่มสุดโปรดของฉันเลยนะ อร่อยตาเธอแล้ว ฉันไม่เคยลองปลาแบบนี้มาก่อน ไม่รู้เลยว่ามีรสชาติยังไง แต่หวังว่ามันจะอร่อยนะ น่ารักจัง อ้าม ว้าว ฉันชอบมากๆ สุดยอด ฉันก็อยากกินเหมือนกัน นี่จูลี่ ขอลองปลาได้ไหม เดี๋ยวฉันแบ่งแฟนต้าให้ ขอคิดก่อนนะ ฉันมีไอเดียที่ดีกว่า ตู้ปลาเป็นไง ใส่ปลาแล้วก็แฟนต้าลงไปมันต้องฟินมากๆแน่
Cool. Hey.
เทเลย ฮะ เจ๋ง จัดไป สุดยอด ดูสิว่าฉันมีอะไร มาใช้หลอดป๊อปกัน และดื่มจากตู้ปลา อร่อยจังเลย ฉันเห็นด้วย นี่มันสุดยอดมาก พวกเราเก่งจัง ฮะ ไฮไฟว์ ขอฉันดูเป็นคนแรกได้ไหม เย้ ว้าว มันคืองาน โอ้ อะไรกันเนี่ย สุดยอดไปเลย ตอนนี้ฉันสามารถซื้ออะไรก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะ มันมีกลิ่นหวานๆน่ะ น่าสงสัย โอ้ ใช่แล้วมันกินได้ บริตนี่กินเงินจริงๆเหรอเนี่ย ฮะ จริงไปเลย ฉันไม่เคยลองเงินที่กินได้มาก่อน นี่มันไม่ธรรมดามากๆแล้วเธอได้อะไรล่ะ ว้าว ฉันได้เจลลูกกวาด เย้ ฉันเคยกินมาหลายครั้งแล้ว และทุกๆครั้ง ฉันก็ชอบมันมากๆ อะไร มีคนอยากลองเหมือนกันเหรอ ใช่แล้วแล้วเข้า บีบใส่ลิ้นเลย ได้สิ ฉันบีบไปแล้ว บริตนี่ ขอบคุณนะ เดี๋ยวก่อนสิ นี่ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย ฮะ ทำไมเธอไม่รู้ทันทีนะ ตลกชะมัด โอ้ ทำไมบีบออกมาไม่ได้ล่ะ นี่มันยากกว่าที่คิด เร็วเข้าออกมาสิเฮ้อบริตนี่ช่วยหน่อยได้ไหมอะ แล้วเข้า อีกนิดเดียว บีบแรงๆฉันใช้แรงทั้งหมดที่ฉันมี เย้ เราทำได้ มันคุ้มค่ามาก อร่อยจัง ฉันอยากกินมากกว่านี้ เฮ้ย ยากมาก ไอเดีย แล้วถ้าใช้ค้อนล่ะ อย่าดีกว่านะ ฮะ เอาเลยย่า จูลี่มันพุ่งใส่หน้าฉันนะ โอ้ โทษทีไม่ได้ตั้งใจนะ ยังดีนะที่มีเงินไว้เช็ดหน้า รู้อะไรไหม ตอนนี้มันอร่อยยิ่งกว่าเดิม ว้าว ฉันชอบมากๆเลย มาตัดสินกันว่าใครเป็นคนแรก เป่ายิงฉุบ โหให้ตายเถอะฉันชนะแล้ว เย้ ว้าวฉันได้ถังดับเพลิงเจ๋ง ฮะมันไม่ใช่ของจริงแต่ก็น่ารักมากต้องลอง ฉีดใส่ปากเลย โอ้เป็นรสชาติที่สดใสจริงๆ เจ๋ง แล้วเธอได้อะไรจูลี่ ฉันได้บะหมี่รสเผ็ดขั้นเทพแม่จ๋าแค่จับมือฉันก็ไหม้แล้ว เฮ้ยข้ายังชั่ว ใช้ตะเกียบดีกว่ามือจะได้ไม่ไหม้อีก อ้าม เผ็ดจังเลยปากฉันกำลังไหม้แล้วเผ็ดจัง เฮ้ย มันร้อนมากดีนะที่มีพัดลมฉันเลยรู้สึกดีขึ้น ทีนี้จะกินบะหมี่ต่อและมีพัดลมช่วย เป่าเลย โอ้ไม่นะมันปลิวไปไหนแล้วโอ๊ย จูลี่ ให้ตาย ขอฉันเป็นคนแรกได้ไหมฉันเถอะก็ได้เอาสิ ว้าวฉันได้โค้ก มาลองกัน แต่ว่าไม่มีอะไรออกมาจากขวดเลยอะแปลกจัง หรือว่ามันคือเจลลี่นะ อ๋อดูเหมือนว่าลิ้นฉันติดอยู่ในขวด ฉันเอามันออกมาไม่ได้จูลี่ช่วยฉันหน่อยสิ แน่นอนได้สิ ดึงนะแรงๆอีกนิดอีกนิดเดียวเท่านั้นโอ้ ดูนั่นสิลิ้นของเธอโอ้ไม่นะต้องรีบเอากลับเข้าปากด่วนแล้ว กลับเข้าไป เฮ้ยข้ายังเชื่อขอบใจนะจูลี่ ในที่สุดฉันก็ได้กินเจลลี่ในขวดสักที สุดยอด อร่อยจัง เจ๋งฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ เมื่อกี้เจ๋งมากตอนนี้ถึงตาเธอแล้ว ได้เลยบริตนี่ โอ้โหเป็นหมากฝรั่งที่แปลกตา ว้าวมีน้ำเชื่อมมาด้วย แต่มันเปรี้ยว ต้องลองกินกับหมากฝรั่ง ฮะฉันชอบนะ เป็นการผสมผสานที่ลงตัวและยังสามารถเป่าลูกโป่งได้อีกด้วยฮะลูกโป่งเล็กจัง โอ้ฉันมีไอเดียดีๆแล้วเราสามารถใช้น้ำเชื่อมเป็นกาวติดกับหมากฝรั่ง และก็ปั้นเป็นมงกุฎเหมือนดินน้ำมัน ว้าว และตอนนี้ฉันคือราชินี
Cool.
สวย อย่าแตะต้องนะ ฉันจะกินแล้วก็เป่าลูกโป่งลูกใหญ่ๆ ฉันคิดว่าครั้งนี้มันต้องใหญ่กว่าครั้งก่อนแน่นอน อร่อยจัง และเวลาที่สำคัญที่สุด คอยดูนะ ใหญ่ได้อีก ฮะ รู้อะไรไหม ฉันทำอะไรได้ อย่าบอกจูลี่นะ ได้เวลาเจาะแล้ว ตุ้ม เฮ้อฉันมีหมากฝรั่งเต็มหน้าเลยอะ แย่มาก ฮะ ตลกจังเลย เจ๋ง เมื่อกี้สุดยอดไปเลยนะ เย้